สวัสดีครับตี้ธนเวชนะครับจากเพจสาระความรู้เพื่อสุขภาพ JOK Good ครับก็วันนี้ก็มีคำถามถามเข้ามาเหมือนเดิมนะครับด้วยความสงสัยเพราะว่าตัวผักกาดเนี่ยมันจะมีหลายสีเลยทีเดียว ตอนนี้ก็เลยมีคนมาถามว่าตัวผักกาดแดงกับตัวผักกาดฝรั่งเนี่ยสำหรับผู้ป่วยไตเนี่ยสามารถที่จะทานได้หรือไม่นะครับคำตอบก็คือทาน ไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวผักกาดแดงผักกาดฝรั่งเนี่ยมันมีค่าโพแทสเซียมที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวสูงจนพอเห็นค่าแล้วก็ตกใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขาสูงถึง 448 มิลลิกรัมเลยทีเดียว เพราะฉะนั้น ในกรณีของผู้ป่วยไตที่ต้องการคุมเรื่องค่าโพแทสเซียมครับตี้แนะนำว่าให้เลี่ยงในเรื่องของการทานผักกาดแดงหรือผักกาดฝรั่งนะครับ ให้ทานผักกาดขาวเราธรรมดานี่แหละปลอดภัยที่สุดนะครับสำหรับใครนะครับที่มีคำถามว่าผักนั้นผลไม้นี้สำหรับผู้ป่วยไตทานได้หรือไม่นะครับ ก็สามารถแอดไลน์แอดเข้ามาก็ได้นะครับตาม QR code ได้เลย หรือว่าพิมพ์เข้ามาสอบถามที่กล่องข้อความด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ตี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Let it go, take my body go. Take our bodies higher and higher.